ก็ขออนุญาต กลับบ้าน มาหาพ่อ พ่อผมปลูกต้นมะกรูดไว้เพื่อเสี่ยงทาย คือบ้านผมเป็นบ้านสวนถ้าลูกหายไปหลายปีเนี่ยเขาจะปลูกมะกรูด หรือปลูกต้นไม้อะไรสักอย่างที่เป็นต้นไม้ที่เขารักเขาชอบว่านั่นคือแทนคนที่ หายไปว่า ถ้ามะกรูดหรือว่าถ้าต้นไม้ที่เสี่ยงทายไปที่ตายเขาก็จะเสียใจอาจจะเกิดการพลัดพรากหรือตายไปจริงๆแต่พ่อผมก็เป็นคนที่รอบคอบปลูกสองต้น <laughs> ถ้ามันตายต้นหนึ่งก็ยังเหลือละวะมันต้องกลับมาเลยวะเด็ก นี่คือความรอบคอบของคนรุ่นเก่า <laughs> ดีไม่ปลูกสัก10 ต้นนะปลูกสองต้นก็อยู่ทั้งสองต้นผมกลับมาก็มะกรูดงาม กลับมาก็ ต้องผ่าน ยังไม่พ้นเขาอีกเลยต้องผ่านเขาลูกหนึ่งที่ อยู่ในบ้านแต่อยากจะพูดถึงเล็กน้อยเพื่อเป็นการต่อเนื่องของขุนเขาและ